นับนะนับนะนับนะ
สวยสวยแล้ว สีแดงได้ครับสีแดงได้ ทีมแดงได้บอล
เล่น เล่นไปกิจ
สวย สวยมากครับ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ไฮไลท์ครับไฮไลท์
แล้วอันนี้มันไม่เย็นหรอ
อึ๊บ สวยครับสวยครับ ม้วนสวยแล้วครับม้วนสวยแล้วครับ เอาแต้มหน่อยเอาแต้มหน่อย เอาแต้มหน่อย เอาแต้มหน่อยแต้มหน่อย เพื่อนมีเพื่อนมีเพื่อนมี อ้าว เสื้อแดงนะเสื้อแดงนะอย่าจ่ายเสื้อดำนะ เล่นพี่ เล่นพี่ เล่นอยู่เล่นต่อเล่นต่อ มีไฮไลท์ครับเบอร์22ครับมีไฮไลท์ครับผม เล่นเอง โฟเตอร์สวยครับ เอาไฮไลท์ครับเอาไฮไลท์ เล่นเองเล่นเอง ไวไปหน่อยพี่เจดไวไปหน่อย พร้อม ลุย ไม่ฟาวครับไม่ฟาว เล่นต่อครับต่อเนื่องครับจังหวะต่อเนื่องครับ เบเกอรี่เบเกอรี่ยังไงเบเกอรี่ ทีมสีแดงนี่เหนียวเหมือนกันนะครับเนี่ย จัดไปครับเบอร์5บ้าเฮอ ออกครับออกครับออกก่อนครับ น่าเสียดายครับ สีดำกับสีแดงครับ เล่นเองเล่นเองเบเกอรี่ นี่มองหากล้องก่อนเลยครับมุมไหนดี เฮ้ยโอ้โห สวยครับพี่ภูมิสวยครับ โอ้โหอย่างไวอ่ะ